สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนด้วยนะ มาวันนี้เดี๋ยวเรามาดูเครื่องข้างหลังนี้กันนะครับ เครื่องนี้จะอยู่ในงบประมาณ เก้าพันแปดร้อย บาทนะครับทุกคน เก้าพันแปดร้อย บาทนะ แต่ตัวเครื่องมันอาจจะมีอะไรที่แบบว่าสเปคที่มันขาดขาดเกินเกินบ้างนะทุกคน แต่ก็อ่ะเดี๋ยวเรามาดูตัวเครื่องกันก่อนดีกว่า มาครับกล้องเข้ามาเลย เคสที่ใส่นะครับจะเป็นเคสของ Silverstone นะครับ จะมีพัดลม อาร์ จี บี ด้านหน้าที่ผมเชื่อมกับบอร์ดเอาไว้นะ ไฟมันก็จะวิ่งตามเมนบอร์ดเลยนะครับ ตัวนี้ สาม ตัวพัดลมขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบ สาม ตัวดูดเข้า ด้านหลังไม่มีพัดลมนะครับ อ่ะ ซี พี ยู ครับ ซี พี ยู ตัวนี้จะเป็น Intel ครับ i ห้า หนึ่งศูนย์สี่ศูนย์ศูนย์ เอฟ นะครับ หรือ i ห้า Gen สิบ นะ หก core สิบสอง thread นะครับ แต่กล่องอาจจะไม่ค่อยสวยนะทุกคน อาจจะมีรอยขาดรอยอะไรพวกนี้แล้ว แต่ตัวนี้ประกันยังเหลือนะทุกคน ประกันยังเหลือนะทุกคน ประกันอ่าซื้อปี สองหนึ่ง นะครับ นับเลย สองหนึ่ง สองสอง สองสาม สองสี่ นะครับ ประกันจะหมดเดือน เจ็ด ปี สองสี่ นะ เป็นประกันจาก Ingram นะครับ อ่า อันนี้คือ ซี พี ยู นะทุกคน อ่ะ ต่อไปครับ เมนบอร์ดครับ ASRock ครับ บี ห้าหกศูนย์ Pro สี่ นะครับ บี ห้าหกศูนย์ Pro สี่ นะทุกคน อันนี้กล่องไม่ค่อยสวยเหมือนกัน อาจจะมีรอยแบบนี้หมดเลย รอยเหมือนรอยโดนแทะโดนอะไรสักอย่างเนี่ย ผมไม่รู้ว่าเจ้าของเก่าเขาเก็บของยังไง โอเค กล่องจะไม่ค่อยสวยนะ แต่บอร์ดตัวนี้ บี ห้าหกศูนย์ Pro สี่ ตัวนี้เป็นบอร์ดใหญ่นะครับ บอร์ดจะใหญ่แบบนี้เลย บอร์ดที่ลงท้ายที่ไม่มี M เนี่ยจะเป็นบอร์ดเต็มแบบนี้เลย แต่ถ้าลงท้ายด้วยคำว่า M มันก็จะตัดสั้นๆนิดหนึ่งประมาณนั้นนะทุกคน เป็นบอร์ดใหญ่ใส่แรมได้ สี่ ช่อง ใส่ เอ็ม ดอท ทู ได้ สอง ตัว ใส่ Wi-Fi การ์ดได้ด้วยนะครับสำหรับบอร์ดตัวนี้นะ อ่ะ แต่ ซี พี ยู Gen สิบเอ็ด เนี่ย ถ้าใครจะซื้อ เอ็ม ดอท ทู มาใส่นะครับ ผมแนะนำว่าลองลองใส่ข้างบนดู ถ้าข้างบนไม่ติดก็ให้ใส่ข้างล่างนะ เพราะว่า Gen ซี พี ยู Gen สิบ จะเป็นอย่างนี้แหละ ถ้าใส่กับพวกบอร์ดที่มันเป็นตระกูลแบบว่า บี ห้าหกศูนย์ อะไรพวกนี้จะเป็นแบบนี้ เพราะว่าบางทีอาจจะใส่ตัวบนไม่ได้ เพราะตัวตัวบนมันเป็นตัว Gen ไอตัว พี ซี ไอ อี ใหม่ ไอตัว Gen สิบ มันยังไม่ซับ มันก็อาจจะไม่ติดนะครับ อาจจะต้องใส่ช่องล่างนะ ประมาณนี้ Gen สิบ จะเป็นกันบ่อยมาก แต่ก็จะเป็นไม่ทุกบอร์ดนะครับ บางบอร์ดก็ใส่ได้เลย หรือบางบอร์ดข้างบนอาจจะใส่ไม่ติดต้องใส่ด้านล่าง แต่ถ้าใครใช้ Gen สิบเอ็ด อ่ะ จะใส่ได้เลย เพราะ Gen สิบเอ็ด อ่ะเขา support ที่มันเป็น พี ซี ไอ อี ที่มันเป็น สี่จุดศูนย์ ละ อันนั้นก็จะใส่ได้เลยนะครับ อ่ะแต่ Gen สิบ ต้องลองดูนะ ผมก็ยังไม่กล้า confirm ว่ามันใส่ช่องไหนได้ แต่ช่องล่างอะยังไงใส่ติดอยู่นะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้นสำหรับ Gen สิบ นะครับ อ่ะ แรมครับตัวนี้ สิบหก จิกครับ bus สามพันสองร้อย ของ KINGSTON FURY ตัวนี้เป็นแรมธรรมดาเลยนะ ไม่มีไฟนะครับ bus สามพันสองร้อย สิบหก กิกนะครับ เป็นแรม Duo แปดสองตัวนะครับทุกคน ตัวนี้ Storage อ่ะ Storage Storage เอ็ม ดอท ทู ไม่มีนะ ตัวนี้ที่ที่ลูกเจ้าของเครื่องเก่าเขาใส่มาจะเป็น SSD SATA นะครับ ขนาด สี่ร้อยแปดสิบ จิกนะ read speed อยู่ประมาณ ห้าร้อยห้าสิบ ประมาณนั้น ห้าร้อยสามสิบ เออ ราวๆนั้นนะครับ เป็นของ Kingston ขนาด สี่ร้อยแปดสิบ นะทุกคน อ่ะ ลืมดูเลย อ่ะ อันนี้จะเป็นบิลที่ซื้อบอร์ดมานะครับ บอร์ดซื้อมาจาก Advice นะ ซื้อมาวันที่ สิบสี่ เดือน แปด นะครับ ปี สองหนึ่ง ก็อย่างที่ผมบอกนับได้เลย สองหนึ่ง ใช่ไหม สองสอง สองสาม สองสี่ ก็จะหมดวันที่ สิบสาม เดือน แปด ปี สองสี่ นะครับ ประกันยังเหลือนะครับสำหรับเมนบอร์ดนะ อ่ะ ชุดน้ำครับ ชุดน้ำนี่ผมเช็คแล้ว ประกันเพิ่งหมดไปเมื่อเดือนที่แล้ว เดือน สอง เดือนที่ผ่านมานี่เอง ชุดน้ำที่ใส่อยู่จะเป็นชุดน้ำ ที ที นะครับ สีขาว Thermltake ที เอช สองสี่ศูนย์ นะครับ เอ อาร์ จี บี สอง ตอน ขนาด สองร้อยสี่สิบ นะครับ ตัวนี้เป็นชุดน้ำปิดนะ สีขาว แต่หายห่วงเย็นแน่นอนผมบอกเลย เอาอยู่สบายๆเลยครับ อ่ะ ลืมละ อ๋อ power supply ครับที่ใส่อยู่ หากใครซื้อไปอัปเกรด ผมบอกเลยว่าใส่ได้หลายตัวมากสำหรับตัวนี้ เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์ แปดสิบ พัทโกนะครับ ตัวนี้จะเป็น Gigabyte พี เจ็ดห้าสิบ พี เจ็ดห้าศูนย์ จี เอ็ม นะครับ เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์ แปดสิบ พัทโกนะครับ ตัวนี้ ข้างในยังมีสายไฟเลี้ยงการ์ดจออะไรนะ ทุกคนก็ถ้าไฟ สมมติเราไปซื้อ สามศูนย์เจ็ดศูนย์ Ti มาใส่อย่างเงี้ย ก็เอาไฟที่อยู่ด้านในเนี่ย พ่วงไปด้วยก็ได้นะครับ หรือว่าจะใช้สาย Y แต่จริงๆสาย Y อย่าใช้เลย ถ้าใช้เป็น เจ็ดสิบ Ti แปดสิบ พวกเนี้ย ให้ใช้เป็นสายแยกจะดีกว่านะครับทุกคน พออัปเกรดแน่นอน หรือใครจะซื้อ อาร์ เอ็กซ์ ก็ หกพันหกร้อย เอ็กซ์ ที หกพันเจ็ดร้อย หกพันแปดร้อย อะไรพวกเนี้ยใส่ได้นะครับ เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์พอ จริงๆอ่ะผมเคย test นะ test กับตัว สามศูนย์เก้าศูนย์ แต่ไอ ซี พี ยู ที่ผมใช้มันจะเป็นตัวไอมันจะเป็นตัว ไอ เจ็ด สิบสาม เจ็ดร้อย เค ใส่กับ สามศูนย์เก้าศูนย์ ใช้ power เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์ แปดสิบ พัท ใช้ได้เฉยเลยนะ ไม่เป็นไร แต่ผมคิดว่า power มันน่าจะทำงานหนักแล้วล่ะ คือทำงานเต็มที่อ่ะ ถ้าสมมติเล่นเกมด้วยโหลดร้อยทุกอย่างอย่างเงี้ย มันทำงานหนักแน่ครับ แต่ถ้า แต่จริงๆอะผมคิดว่าให้มันเผื่อๆไว้ก็ดี สัก สามศูนย์เจ็ดศูนย์ Ti ผมว่ากำลัง work นะสำหรับ ซี พี ยู ตัวนี้นะครับทุกคน อ่ะ power มาดูถึงประกัน power กัน power ตัวนี้ก็ถูกซื้อเมื่อปี สองหนึ่ง เหมือนกัน แต่อันนี้ power เขาเพิ่งไปเคลมมานะครับ แล้วทาง Advice ก็เปลี่ยนตัวใหม่มาให้เลย ก็เปลี่ยนตัวใหม่มาเป็นตัวนี้เลยนะครับ ประกันตัวนี้รู้สึกว่าจะ ห้า ปีทุกคน เพราะฉะนั้นหมด หกเก้า อ่ะที่ผมเช็ค ยังอีกยาวครับ ปีนี้เพิ่ง หกหก เอง เดี๋ยวเรื่องรายละเอียดวันที่เดี๋ยวผมจะเขียนไว้นะใน description นะครับ ก็ลองดูเพราะว่าผมก็ลืมแล้วเหมือนกันว่ามันเดือนเท่าไหร่กับวันที่เท่าไหร่นะทุกคน อ่ะยังมีอะไรอีก การ์ดจอที่ผมบอกขาดขาดเกินเกินจะเป็นการ์ดนี่แหละ การ์ดตัวนี้ที่ลูกค้าเก่าเขาใส่มาจะเป็น GTX หนึ่งศูนย์หกศูนย์ หก จิกนะครับ แรม หก จิก เป็นแรม GDDR ห้า นะครับทุกคน การ์ดจอผมจะประกันร้านให้ทั้งหมด หนึ่ง เดือนนะ จริงๆผมก็ไม่ค่อยได้ขายแล้วล่ะ หนึ่งศูนย์หกศูนย์ แต่พอดีเครื่องนี้หลุดเข้ามาที่เป็นการ์ดตัวนี้ก็ต้องขายไป <laughs> โอเค การ์ดจอผมบอกเลยว่าใหม่ครับ แล้วใครที่ซื้อไปเปลี่ยนซิลิโคนไม่ต้องเปลี่ยนนะทุกคน ผมจัดการเปลี่ยนให้หมดเรียบร้อยแล้ว ผมใช้ซิลิโคนของ Cooler Master อ่ะ ผมจำรุ่นไม่ได้แล้ว ที่มันหลอดนิดเดียว สามร้อย กว่าบาทอ่ะ ผมใช้เป็นตัวนั้นใส่ไปให้แล้วนะครับ ไม่จำเป็นต้องไปเปลี่ยนแล้วนะ ผมบอกเลยตัวนี้ Full Load ไม่ถึง เจ็ดสิบ องศานะครับ Full Load ไม่ถึง เจ็ดสิบ นะ แต่ถ้าปิดกระจกทึบเข้าไปอาจจะเพิ่มขึ้นมาตีไปสักห้าองศาแน่นอนประมาณนั้นนะทุกคน แต่ถ้าเปิดแบบนี้เล่นไม่ถึง เจ็ดสิบ เย็นแน่นอน อ่ะ มีอะไรอีกก็หมดละตัวนี้ โอเค เดี๋ยวเกมที่จะ test วันนี้จะมีเกมใหม่ด้วย Call of Duty Modern Warfare สาม ภาคล่าสุดเลยที่เพิ่งเปิดให้เล่นเนื้อเรื่องเมื่อวานนี้ตอนเที่ยงคืนสำหรับคนที่ pre-order ก็จะเล่นเนื้อเรื่องได้เลยนะ ตั้งแต่เมื่อวานตอนเที่ยงคืนแล้วล่ะ อ่ะ ไปครับ เดี๋ยวไปลองดูว่าเกมใหม่แบบเนี้ย สาย หนึ่งศูนย์หกศูนย์ เจ้าเก่าเราเนี่ย ยังจะไปได้ขนาดไหน แต่คราวที่แล้วผมก็ test นะครับ คราวที่แล้วรู้สึกว่า ซี พี ยู ที่ใช้ test จะเป็น ไอ เจ็ด สิบสองเจ็ดร้อย เนาะ ถ้าจำไม่ผิด เราก็ test FiveM test อะไรไปมันก็เล่นได้นะ แต่ตัวนี้ผมบอกไว้เลยว่าเฟรมอาจจะไม่เท่ากับตอนที่ test ตอนนั้นนะครับ เพราะว่า ซี พี ยู เขา drop รุ่นลงมาประมาณ สอง gen เลยนะ ตัวนี้เป็น gen สิบ gen สิบ นะทุกคน เฟรมอาจจะไม่ได้เท่ากับตัวที่ test ตอนนั้นนะครับ แต่เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเกมใหม่กิ๊กกิ๊กอย่างเงี้ยไหวไหมสัก สอง เกมแล้วกันวันนี้ Modern Warfare สาม แล้วก็ FiveM เดี๋ยวตัดกันก่อน เดี๋ยวตัดวิดีโอก่อนครับ เดี๋ยวไปเจอกันในเกม ตัดครับ ตอนนี้เราอยู่ใน Call of Duty Modern Warfare สาม แล้วนะครับ คือเกมอ่ะผมยังแทบไม่ได้เล่นเลยนะ ผมเล่นไปแค่ฉากเปิดตัว แล้วก็อันนี้เป็นฉากที่สอง แต่ถ้าสมมติว่าผมไปเล่นฉากเปิดตัวใหม่อ่ะ มันจะต้องไปดู cutscene อีกนานเลย ผมว่าเดี๋ยวเราลองมาเอามาเป็นฉากที่สองเลยแล้วกัน ดูซิว่าน่าจะได้เท่าไหร่ แต่ฉากแรกอ่ะผมลองเล่นแล้วนะทุกคน แต่ผมออกเกมออกอะไรไปไง มันแล้วผมเล่นไม่จบแล้ว <laughs> มันก็เลยมันให้ผมไปเล่นใหม่อ่ะ ผมก็เลยขี้เกียจก็เลยเดี๋ยวเอาฉากสองไปเลยแล้วกัน แต่ฉากแรกเล่นได้นะ ผมบอกเลย ผมที่ผมลอง test ดูอะปรับ balance ปรับอะไรอะปรับ balance เปิด เอฟ เอส อาร์ สองจุดหนึ่ง อยู่ที่ balance เหมือนกันนะครับ เฟรมที่ได้อะมันจะอยู่ประมาณอาจจะมี drop ไปสูงสุดอยู่ที่ สี่สิบ กว่า สูงสุดก็อาจจะมี เจ็ดสิบ แต่ก็พื้นๆเลยจะอยู่ ห้าสิบหกสิบ ประมาณนั้น โอเค เดี๋ยวเรามาลองดูฉากนี้กัน
انتبهوا حواليكم.
ผมก็ยังแทบจะไม่ได้เล่นเลย ก็เลยไม่มีไอ้ที่มันอยู่ในในปงในป่า <laughs> ผมยังไม่รู้เลยว่าในเรื่องมันเป็นยังไงนะ เพราะผมก็ยังไม่ได้เล่นเลย เมื่อวานมัวแต่ไปเก็บเวลเดโบก็เลยยังไม่ได้เล่น แต่ใจผมก็กะจะเอาซื้อเกมนี้มาเพื่อมา test ลง YouTube อยู่แล้วล่ะครับ แล้วก็ประสบไอ้เจอจังหวะมันพอดีกับที่มีชุดนี้เข้ามาพอดี ก็เลยจับ หนึ่งศูนย์หกศูนย์ เจ้าเก่าเนี่ยมา test ให้ดูเพิ่มเติมไปเลยว่าเกมใหม่จะไปได้ไหม เดี๋ยวมาดูกัน แต่เครื่องนี้ก็ขายนะครับทุกคน เก้าพันแปดร้อย บาทนะครับ เดี๋ยวให้เขานี่กันเสร็จก่อน นี่กดข้ามไม่ได้ด้วยเนี่ย ฉาก cutscene เนี่ย
والمينا مسكر من امبارح.
ภาคนี้รู้สึกว่าเนื้อเรื่องจะเป็นซับไทยทั้งหมดเลย แล้วก็รองรับซับไตเติลไทยทุกอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นโหมดเอโหมด multiplayer อะไรพวกนี้ก็ซับไทยหมดเลย
هالهاوية أكيد.
ดีเราจะได้เล่น Call of ซับไทยกันก็ครั้งแรกนี่แหละโหมดเนื้อเรื่อง
بعد كل هالسنين
เพราะเราไม่เคยได้เล่นกันเลยซับไทย เพราะมันเพิ่งจะมามีก็ภาคนี้แหละ
رجاك عملي كل شيء نضل هيك، نحن كلنا معك. إيه أكيد.
ก่อไม่ได้เลย
حاويتك موجودة.
อ่ะทุกคน อุ้ย เฮ้ย ฉากกำลังตื่นเต้นเลย <laughs> เขาพากย์คำว่าสัตว์เอ้ยเลยนะเมื่อกี้ ไปครับเลือกอาวุธเลย เริ่มภารกิจไปเลยฮะ ไม่ต้องคิดเยอะ แต่ผมคิดว่าแต่ละฉากแต่ละอะไรเฟรมมันอาจจะไม่เท่ากันนะ ผมว่าบางที โอ้ ฉากนี้ อ่ะ เรามาดู setting กันก่อนครับ setting อันนี้จะเป็นค่าแนะนำเลยนะ คือคุณเปิดเกมมาปุ๊บครั้งแรกก็จะเป็น setting นี้เลยนะทุกคน อันนี้เปิดตัวนี้ Upscale เป็น NVIDIA Image Scaling นะครับ แล้วก็พวกคุณภาพพื้นผิวอะไรพวกนี้ก็จะต่ำปกติอะไรประมาณนี้ มันจะผสมกันไปต่ำปานกลางอะไรประมาณนี้ แต่ผมคิดว่าอันเนี้ยพอพอได้อยู่นะ เพราะว่ามันมี เจ็ดสิบแปดสิบ เฟรม แต่ภาพมันอาจจะไม่ได้สวยมากนะทุกคนอย่างที่เห็นเลยเนี่ย มันอาจจะมีแบบเบอร์เบอร์บ้าง แต่ผมว่าถ้าเอาจริงๆเล่นได้นะ เอาจริงๆเล่นได้นะเนี่ย แต่ผมจำได้ว่าฉากแรกเนี่ย ฉากเริ่มเริ่มเกมเลยอะ มันนี่เลยอะ เฟรมมันจะต่ำกว่าฉากนี้ นะครับ รูดเลยฮะ โอ้ทำเป็นเล่นไปก็พอเล่นได้แล้วเนี่ย ลื่นเลยอะ แปดสิบ เฟรม อ้าวตายซะ เออ <laughs> ป่ะเดี๋ยวเราลองปรับให้มันสวยขึ้นดูดิจะได้ไหม อ่ะ กราฟิกผมลองปรับเป็น ปรับสูงสุดดูสิ อ่ะ ปรับสูงดูจะได้ไหม โอ้ แต่เฟรมก็ ห้าสิบหกสิบ นะ เมื่อกี้มี ห้าสิบ ด้วย อืม เฟรมก็มันอาจจะมี drop ไป ห้าสิบ บ้างอะ แล้วขึ้นไป เจ็ดสิบ บ้าง ผมว่าเดี๋ยวลองเปิด เอฟ เอส อาร์ ดูดีกว่า เผื่อจะช่วยได้นิดนึง เอฟ เอส อาร์ สองจุดหนึ่ง ครับ ปรับอยู่ที่ balance นะทุกคน โอ้ พอเปิด เอฟ เอส อาร์ ก็มี เจ็ดสิบ ครับตอนนี้ อันนี้คือปรับสูงนะ แต่ผมคิดว่ามันมันคงคงจะได้แค่ช่วงนี้แหละเหมือนพอเราไปอันอื่นที่เอฟเฟกต์เยอะกว่านี้ผมว่าก็น่าจะเอาน่าจะ drop อยู่อะผมคิดว่าถ้าเอาให้ดีเล่นลื่นเลยอะผมคิดว่าเอาสัก ผมว่าเอาพื้นฐานก็พอแล้วทุกคน อันนี้น่าจะลื่นที่สุดแล้วละผมว่า แล้วก็เปิด in เอพื้นฐาน เอฟ เอส อาร์ สองจุดหนึ่ง ที่ balance เหมือนเดิม แต่ถ้าปรับสุดไปเลยอะผมว่าอันนี้ไม่น่าไม่น่าได้แน่นอนอะ แบบนี้ก็พอได้อยู่ทุกคนเฟรมก็ดีขึ้นมาหน่อย เจ็ดสิบเก้า ครับ ปรับ balance เปิด เอฟ เอส อาร์ สองจุดหนึ่ง ที่ balance เหมือนกันนะทุกคน ตอนนี้มี แปดสิบ เก้าสิบ ให้เห็นละ แต่มันแล้วแต่ฉากนะครับ ผมย้ำอีกทีนะ ผมอยากจะ test ฉากอื่นด้วยแหละ อ่ะ ผมคิดว่าปรับปานกลางเนี่ย เปิด เอฟ เอส อาร์ สองจุดหนึ่ง ที่ balance นะครับ หนึ่งศูนย์หกศูนย์ ยังเล่น Call of ได้อยู่นะ Call of ภาคนี้ยังเล่นได้อยู่นะทุกคน ทำเป็นเล่นไป แต่ถ้าเราปรับสูงปรับอะไรพวกนี้มันอาจจะมีบางช่วงที่ frame drop มีแน่นอน อาจจะฉากนี้อาจจะลื่น แต่ฉากหน้าเอฟเฟกต์มากกว่าอาจจะต่ำลงมี ผมคิดว่าถ้าเอาให้ครอบคลุมเลยอะปรับ balance เปิด เอฟ เอส อาร์ สองจุดหนึ่ง ที่ balance อันเนี้ยเฟรมมันก็จะเยอะเลย เฟรมมันก็จะดีเลย ผมคิดว่าอันเนี้ยสบายครับ แต่ฉากแรกที่ผม test มา ปรับแบบ balance แบบเนี้ย ก็ หกสิบเจ็ดสิบ ก็มีตกไปนะ บางทีอาจตกไปถึง ห้าสิบ เลยก็มีเป็นบางช่วงนะครับ ผมก็เลยผมก็เลยบอกว่ามันไปกำหนดมากไม่ได้ไง เพราะว่ามันก็แล้วแต่ฉาก แต่ถ้าแบบเนี้ย ก็อย่างที่เห็นเลยฮะ แต่ผมคิดว่า เล่นได้ทุกคน สบาย แต่ภาพมันอาจจะไม่ได้สวยมากนะ ผมต้องบอกก่อน อย่างที่ทุกคนเห็นเลย มาครับ เดี๋ยวเราไปเกมหนึ่งกันเลย เดี๋ยวยังมี FiveM กับ Warzone อีกนะทุกคน ผมขอ เดี๋ยวคืนนี้เดี๋ยวขอไปเล่นเปิด map ใหม่ๆขึ้นมาก่อน เดี๋ยวจะได้เอา map นั้น test กัน อ่ะ เดี๋ยวไปเจอกันใน Warzone ผมขอตัดก่อนครับ ตัดครับ อ่ะ ทุกคนตอนนี้เราอยู่ใน Warzone สองจุดศูนย์ แล้วนะครับ แต่ผมคิดว่านะ ไอ้ Modern Warfare สาม กับ Warzone อะ มันก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่หรอก ผมคิดว่านะครับ ผมว่ามันก็คล้ายๆกันแหละ สเปคที่ใช้เล่นนะ ผมคิดว่าภาคนี้ยังไงมันก็เล่นได้ ไปครับ เราไปดู setting กันก่อน ก่อนที่จะเราจะลงไปยิงกันนะครับ จอเหมือนเดิมนะครับ จอ Full เอช ดี อันนี้ค่าเนี่ย preset คุณภาพผมปรับไว้ที่ค่าแนะนำนะครับ แล้วก็เปิดอยู่ที่ NVIDIA Image Scaling นะทุกคน ความละเอียดพื้นผิวก็อาจจะมีปกติ ปกติต่ำ มันก็อาจจะปานกลางผสมต่ำบ้างประมาณนั้น แต่ก็ยังไม่มี High นะครับ อันนี้ก็เป็นเหมือนปรับปานกลางผสมกับต่ำ แล้วก็เปิดเป็น NVIDIA Image Scaling นะครับทุกคน เดี๋ยว อ่ะ ไปครับ เดี๋ยวเราลองโดดลงไปดู แต่ผมคิดว่าเล่นได้ อย่างที่เห็นเมื่อกี้เนี้ย แต่ดันไปดาวซะก่อน <laughs> การ์ดจอครับทำงานอยู่ที่ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ร้อนอยู่ประมาณ ห้าสิบเก้าถึงหกสิบ องศาเท่านั้นเอง ผมแล้วผมเปลี่ยนซิลิโคนมาให้อย่างดีเลย ยังไงใช้ได้อีกยาวครับ ไม่ต้องไปเปลี่ยนแล้วซิลิโคน โอ้ ตกใจหมดเลย พอลงมาถึงพื้น ก็ห้าสิบหกสิบเฟรมประมาณนี้นะทุกคน แต่ผมคิดว่าถ้าเปิดเป็น เอฟ เอส อาร์ สองจุดหนึ่ง อะไรมันก็น่าจะลื่นขึ้นนะ การ์ดทำงานเต็มที่เลยครับ ร้อนอยู่ ห้าสิบเก้า องศา การ์ดทำงานอยู่ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ผมบอกแล้วว่าเย็นครับ การ์ดตัวนี้ ซี พี ยู ครับ สบายๆอยู่แล้ว ใช้งานอยู่ประมาณ สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เอง ซี พี ยู ครับ ใช้งานอยู่ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง ความร้อน สี่สิบแปด องศา ไม่ถึง ห้าสิบ องศา ตีไป ห้าสิบ องศา ชุดน้ำสองตอนตัวนี้ ที ที เอาอยู่อยู่แล้วครับ สบาย ไม่ต้องกังวลเลยว่า ซี พี ยู จะร้อน ไม่ร้อนอยู่แล้วฮะ หายห่วงแน่นอน ก็เล่นได้นะทุกคน อันนี้เปิด NVIDIA Image Scaling ด้วยนะ เล่นได้ หกสิบ เฟรมมีให้เห็นครับ แต่อาจจะมีช่วง drop บ้างนะ ป่ะเดี๋ยวผมว่าเราลอง ลองเซตใหม่ดู เอาเปิดสัก เอฟ เอส อาร์ สองจุดหนึ่ง ที่ balance ละกันทุกคน ดูซิว่าจะเพิ่มขึ้นไหมสบายโอ้ยทุกคน หกสิบเจ็ดสิบ เฟรมครับ เฟรมก็คล้ายๆเดิม แต่ยังไม่มี drop ไป ห้าสิบ ให้เห็นนะ แต่เมื่อกี้มีบางช่วงที่ drop ไป ห้าสิบ ให้เห็นก็มี ตอนที่เราเปิด NVIDIA ไอ้ Image Scaling อะ แปดสิบ ก็มา แต่ผมคิดว่า setting แบบนี้โอเคละ เพราะว่าหนึ่งก็คือ ภาพก็ภาพมันแบบว่าไม่ได้แย่อะ ภาพมันก็ยังพอสวยอยู่นะทุกคน อ่ะ Warzone ปรับแบบที่เขาแนะนำเลยอะ ไม่ต้องไปปรับอะไรเพิ่มเติมอะ แล้วก็เปิด เอฟ เอส อาร์ สองจุดหนึ่ง ที่ balance ผมว่าเล่นได้ครับ สบาย ไปครับ เหลืออีกเกมหนึ่ง FiveM ไปครับ FiveM เดี๋ยวผมขอตัดวิดีโอก่อน เดี๋ยวไปเจอกันใน Private City ครับ ตัดครับ อ่ะ ทุกคนตอนนี้เราอยู่ใน Private City แล้วนะครับ FiveM มา แต่ไง FiveM เล่นได้อยู่แล้วนะ เพราะคราวที่แล้วที่เรา test กันนะ <coughs> แต่เฟรมมันอาจจะไม่ได้เยอะเหมือนคราวที่แล้วนะ เพราะผมคิดว่าคราวที่แล้ว ซี พี ยู มันแรงกว่าตัวนี้เยอะ ก็ห่างกันสอง gen นะครับ สิบเอ็ด สิบสอง ใช่ ก็ตีไปห่างกัน gen นึงอะ ถ้าตีต่ำจาก gen สิบสอง นะ ก็ สิบเอ็ด แล้วก็มา สิบ อ่ะ คนตอนนี้คนเล่นอยู่ที่ สี่ร้อยสี่สิบเจ็ด คนนะครับ ไปวันนี้ ไอ ห้า จะทำเฟรมได้ประมาณไหน อ่ะ จอที่ใช้ test เหมือนเดิมนะครับ ความละเอียด Full เอช ดี นะครับทุกคน หลอดพวกนี้สามช่องไอ้สามหลอดแรกดันสุดทุกอันเลยครับ แต่หลอดตัวนี้ผมไม่สามารถดันสุดได้นะครับ เพราะว่าตัวแรมเขามีจำกัดอยู่ที่หกกิกนะทุกคน มันก็เลยอาจจะได้เท่านี้ พอถ้าเราเพิ่มไปอีกหน่อยเนี่ย มันจะเกินแรมละ ตัวนี้จะแดงละ ผมคิดว่าเอาให้มันไม่เกินดีกว่า แต่จริงๆหลอดนี้เราปรับไว้สักครึ่งนึงแบบนี้มันก็ได้ครับ แต่จริงๆหลอดนี้มันเหมือนกับที่เขาจะให้ปรับเพราะว่าจะไม่ตก map อะไรประมาณนั้นอะผมก็ปรับให้สุดไปเลย ปรับให้ให้มันเต็มแรมของมันเลยอะตอนนี้แรมใช้อยู่ที่ หกพันสิบสาม MB ก็หกกิกแล้วครับทุกคนตอนนี้ Texture Quality ครับ Very High Shader Quality Very High ครับ Shadow Quality Very High เหมือนกันครับ ส่วนพวกนี้ Very High เกือบหมดเลยอะไรที่เป็น Very High ได้ผมก็ปรับไปนะครับ แล้วก็ เอ็ม เอส เอ เอ ปิดครับ ถ้าเปิดไม่น่าไหวแน่นอน อ่ะ Water Quality อะไรพวกนี้ Very High หมดเลยนะครับ หลอด Motion Blur จัดไปเต็มหลอดเลยฮะ แต่ขับไปก็เวียนหัวเหมือนกันนะเวลาขับรถ อ่ะ แล้วก็ลบระยะครับ คูณ สิบหก ครับ อันนี้ปรับ Very High ไม่ได้ มันมีแค่ High นะทุกคน ส่วนตัวสุดท้าย Very High เหมือนกันครับ อ้าว หายไปไหนแล้วอันนี้ อ้าวเพิ่งทำไมต้องรีอ่ะ ไม่ได้ปรับนี่ โอ้ รีใหม่เลย โอ้ ต้องไปเข้าเพลงใหม่อีก <laughs> รออีกคราวนี้ อ่ะ ไม่เป็นไรทุกคน ผมอาจจะไปเผลอปรับไปโดนอะไรมันมันเลยให้รีเลย อ่ะ เดี๋ยวผมขอเข้าเซิร์ฟสักครู่ แล้วเดี๋ยวเจอกันตอนผมเข้าเซิร์ฟเสร็จแล้วนะครับ ไปครับ ตัดครับ อ่ะ ทุกคนตอนนี้ผมรีเสร็จแล้วนะครับ รีเกมเสร็จแล้วมา เดี๋ยวเรามาดู setting อีกรอบหนึ่งกัน เหมือนเดิมครับ Full เอช ดี ดูอีกทีหนึ่งว่ามีอะไรเปลี่ยนไปหรือเปล่า เมื่อกี้ไม่รู้มือไปโดนอะไร อ่ะ texture พวกนี้ very high เหมือนเดิม อ่ะ motion blur เต็มครับ แล้วอยากคูณสิบหก อ่ะ อันนี้ very high ไม่ได้ โอเค อันนี้ very high โอเค ไปครับ แรมเกือบเต็มแล้วนะทุกคน ไปครับ very high คนเล่นกี่คนเอ่ย สี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ คนครับ ไปเดี๋ยวเราไปขับรถเล่นกัน อุ้ย แต่ตอนนี้อยู่คนเดียว อยู่คนเดียว เก้าสิบ เฟรมครับผม ปกติฮะ อยู่คนเดียวมันไม่มีเอฟเฟกต์อะไรอยู่แล้ว ไปครับ ที่แรกที่จะไปเหมืองครับ แล้วเดี๋ยวขับเข้าเมืองกัน แต่เฟรมมันก็ไม่ได้เยอะเหมือนกับตอนที่เราใช้ ไอ เจ็ด Test นะ อันนี้มันก็แน่นอนอยู่แล้ว เพราะว่า ซี พี ยู ตัวนี้มันแรงน้อยกว่าตัวนั้น เฟรมก็ต้องน้อยกว่าเป็นเรื่องปกติเลย แต่มันก็ถือว่าเล่นได้ ซี พี ยู ครับ ตอนนี้ทำงานแค่ สี่สิบห้า ไม่ถึงตีไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซี พี ยู ทำงานอยู่ สี่สิบห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เอง ความร้อน ซี พี ยู ครับ สี่สิบเจ็ด องศา การ์ดจอครับ ทำงานอยู่ที่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ก็เกือบ เก้าสิบเก้า แล้วนะ ก็ หกสิบเอ็ด องศาครับตอนนี้ แต่ถ้าใครที่ใช้ในห้องไม่มีแอร์หรืออะไรแบบนี้เฟไอองศาก็อาจจะขึ้นไปอีกนิดนึงนะ อาจจะ เจ็ดสิบ กว่าเลย ถ้าห้องไม่มีแอร์และปิดกระจกอะไรแบบเนี้ย แต่อันนี้คือผม test ก็คืออุณหภูมิห้องก็เหมือนห้องแอร์ทั่วไปเลย ยี่สิบห้า องศา แล้วก็เปิดกระจกอยู่นะครับ มันก็เลยอุณหภูมิมันก็เลยเย็นกว่า แต่ถ้าปิดกระจกเข้าไปเล่นห้องแอร์ก็บวกไปอีกประมาณห้าองศาได้ครับ แต่ถือว่าไม่ร้อนนะ ตอนนี้ก็ หกสิบสอง องศาทุกคน ถือว่าเย็นเลย โหลด เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ครับ ซี พี ยู เจี๊ยบ เย็นเจี๊ยบ สี่สิบ กว่าองศา พอเข้ามาในเหมืองเนี่ย พอมีคนหน่อยเนี่ย จะ drop ลงมา แปดสิบ กว่า แปดสิบห้า เจ็ดสิบ กว่า อ่ะ พอมีคนหน่อยเฟรมจะ drop นะเนี่ยแบบเนี้ย มีคนมีเอฟเฟกต์ มีอะไรพวกเนี้ย ก็เฟรมก็จะ drop ครับ จากที่เราอยู่คนเดียวเมื่อกี้ร้อยหนึ่งเก้าสิบ เมื่อกี้ก็ drop ไปจนถึง เจ็ดสิบ กว่า ก็มีให้เห็น แต่ถ้าคนเยอะกว่านี้ก็ drop อีกนะทุกคน ให้ยืนออกันแบบเยอะๆ รถมอสเยอะๆ ผมคิดว่าอันนั้นนี่ หกสิบ มีน่าจะมีให้เห็นแน่นอนนะ มันอันนี้มันก็แล้วแต่ช่วงด้วยนะ แล้วแต่คน แล้วแต่เซิร์ฟด้วย แต่มันมีอาการกระตุกบ้างนะ บางทีก็กระตุกงึกแล้วก็หายไป แต่ก็ไม่ได้เยอะนะ ที่เราเล่นมาเมื่อกี้เป็นครั้งเดียวเองเนาะ ช่วงเมื่อกี้นี้ แล้วก็ยังไม่ได้เจออะไร ไปครับ เดี๋ยวเราขับรถเข้าเมืองกันดีกว่า ไปดูกาลาดกลางสิ น่าจะมีคนอยู่ ดูซิว่าจะได้เฟรมเท่าไหร่ แต่ขับคนเดียวผมว่ายังไงก็ร้อยบวกฮะ นี่ก็เก้าสิบห้า เก้าสิบหกละ แปดสิบ ตอนนี้ โห ขับคนเดียว ก็ ร้อย ร้อยเฟรมให้เห็น ผมว่าก็อุ่นใจแล้วเนี่ย เอาจริงๆนะ ถ้าเทียบกับคราวที่แล้วที่เรา test กันอะ FiveM กับคราวที่แล้วกับคราวนี้นะ ถ้าเราปิด เอ็ม เอส ไอ ไป <laughs> แยกไม่ได้เลยนะ แยกไม่ได้เลยนะ ถ้าสมมติว่าเราปิด เอ็ม เอส ไอ Afterburner ไปเลย ไม่ต้องมองเฟรมอะ เพราะว่าเฟรมมันห่างกันไม่ได้มากนะทุกคน แต่ยังไงมันก็ต้องยอมรับแหละว่า ซี พี ยู แรงกว่า มันก็ต้องได้เฟรมที่มากกว่านี้ก็เป็นเรื่องจริงนะ แต่ผมคิดว่ามันก็ไม่ได้ห่างกันขนาดแบบว่า ยี่สิบสามสิบ เฟรมนะ มันก็ไม่ ไม่ใช่ มันก็ห่างกันอยู่หน่อยนึง หลักสิบเฟรม <coughs> ขับคนเดียวก็ร้อยครับ อาจจะมี drop มา เก้าสิบ บ้าง แปดสิบ บ้างเป็นบางช่วง แต่ร้อยก็เห็นบ่อยอยู่นะ นี่เราขับมาตลอดทางก็มีร้อยมีเก้าสิบนี่ไง drop แล้ว drop แล้ว อันนี้เริ่มโหลดฉากแล้วทุกคน อ่า เมื่อกี้โหลดคาสิโนก็ drop ลงไปเหลือประมาณเจ็ดสิบ เก่าแต่เก๋าอยู่นะทุกคน การ์ดอายุ สี่ห้า ปีแล้วทำปัจจุบันเล่นไอ้โอ้โหเกมใหม่ๆพวกนั้นได้ผมว่าก็ เอาเรื่องนะ ป่ะเดี๋ยวเราไปเก็บ garage กันครับแล้วเดี๋ยวมาดูเครื่องกัน สุดท้ายละเดี๋ยวจะได้ไปลง YouTube อ่ะ เมื่อกี้นี่เหมือนโดดอะไรสักอย่างหนึ่งตอนนี้ drop ลงมา ห้าสิบ หกสิบ บ้างแล้วครับ นี่ไง ตรงนี้ มีคนมีรถอยู่ รู้แล้วโหลดอะไร อ่า นี่พอเราเข้ามาถึง garage กลางครับ นี่คนเยอะๆนะ drop ไป สี่สิบ เลยก็มี ห้าสิบ หกสิบ เก็บรถตรงไหนเอ่ย อ่า นี่ จะมีบางช่วงที่โหลดอะไรอะไรแบบนี้ เฟรมก็จะ drop บ้างนะทุกคน นี่การ์ดจอครับ เก้าเก้า ละ จริงๆนะ ผม <laughs> อะไรวะเนี่ย มาคว่ำอะไรตรงนี้ แต่นี่คือเราปรับสุดด้วยนะทุกคน ปรับ very high หมดเลยอะ แล้วพอตอนนี้เนี่ย พอมามีเอฟเฟกต์ มีรถ มีอะไรอย่างที่ผมบอกเลยว่ามันจะ drop แต่นี่ก็ drop เกินคาดนะ กว่าที่ผมคาดเอาไว้ ก็มี ห้าสิบ หกสิบ สี่สิบ บ้าง แต่ถ้าใครที่เอาไปเล่น story อ่ะ แล้วคนเยอะๆจริงๆอ่ะ ผมว่าลด setting ลงครับ สบาย แต่ถ้าใครเอาไปฟาร์มกับเพื่อนอะไรกับเพื่อนก็เซตแบบนี้ก็ได้ครับ ได้เหมือนกัน อ่ะ คนเยอะๆ garage กลางตอนนี้ drop ลงไป มีต่ำสุดให้เห็น สี่สิบ กว่าครับ สูงสุดก็ เจ็ดสิบ แปดสิบ แต่ก็น้อยครับ เนี่ย พอหันมาเจอคนก็ ห้าสิบเก้า หกสิบ ประมาณนี้ อ่ะ setting ลงอีกนิดนึง ถ้าใครอยากจะเล่นแบบว่าไป war แก๊งไปอะไรแล้ว setting ก็ลดลงมาหน่อย ผมว่าได้อยู่ครับผม อ่ะ ทุกคนเรามาดูเครื่องกัน พอละวันนี้ เครื่องสวยนะครับ อันนี้เป็นกระจกนะ เป็นกระจก tempered glass แต่ผมไม่ได้ปิดเอาไว้นะทุกคน ชุดน้ำสีขาวมันอาจจะมีดำบ้างนิดนึงนะ เหมือนกับตามการใช้งานนะ มันก็อาจจะมีดำบ้าง มีจุดดำบ้างอะไรบ้างนะ อย่างที่เห็นเลย แต่ก็นิดนึงครับ ไม่เป็นไร มันไม่ได้มีผลต่อการใช้งานอยู่แล้ว สีขาวเป็นอย่างนี้แหละครับ ใครใช้คอมสีขาวเนี่ย แล้วบางทีไปทำนู่นทำนี่มามือเปื้อนอย่างเงี้ย เราไม่ได้ล้างมาว่าแตะเคสแตะอะไรดำหมดนะ เป็นหมดทุกคน เรื่องปกติเลยสำหรับเคสสีขาว อ่ะ แปด เอ้ย เก้าพันแปดร้อย บาทครับ สำหรับตัวนี้ เดี๋ยวเรื่องรายละเอียดประกันเดี๋ยวผมจะเขียนเอาไว้ใต้คลิปแล้วกันนะครับผม ก็ถามว่ามันขาดขาดเกินเกินไหม ถ้าพูดถึงเรื่องการอัปเกรดอะ ผมคิดว่า ถ้าสมมุติว่าลูกค้ายังไม่มีงบตอนนี้ ลูกค้าซื้อเครื่องนี้ไป ลูกค้าเล่นอีกเดือน สองเดือน แล้วลูกค้าค่อยๆเก็บเงินอัปเกรดขึ้นมาก็ได้ ที่ผมจะแนะนำเลยนะว่าอยากให้อัปเกรดเลย หนึ่งครับ ซื้อ เอ็ม ดอท ทู มาใส่ สัก ห้าร้อย จิก read speed สัก สามพันห้าร้อย พวกไอ้ Gen สาม อะไรพวกเนี้ย ก็โอเคแล้ว เดี๋ยวนี้ เอ็ม ดอท ทู ราคาไม่แพงนะ ที่ผมไปซื้อมาคราวที่แล้วอย่างเงี้ย ของ Hikvision อย่างเงี้ย read speed อยู่ที่ ห้าพัน อะ ผมซื้อมา หนึ่งพันสี่สิบ บาทเองนะ ถูกมากเดี๋ยวนี้ เอ็ม ดอท ทู ถูกมาก แล้วถ้าเป็นพวก พี ซี ไอ อี สามจุดศูนย์ Read Speed สามพันห้าร้อย อะไรแบบนี้ก็อาจจะพันพันนิดๆอ่ะ ผมว่าเราหาซื้อได้ครับ เอ็ม ดอท ทู สัก ห้าร้อย จิกหนึ่งตัว แล้วก็การ์ดจออันนี้ก็อยู่ที่ลูกค้าแล้ว ถ้าเอาแบบประหยัดงบเลยนะ แล้วที่แบบว่าใส่กับ ซี พี ยู ตัวนี้แล้วไปด้วยกันได้ดีเลยอ่ะ สามศูนย์หกศูนย์ ครับ สามศูนย์หกศูนย์ Ti ถ้าเป็นค่ายแดงก็ หกพันหกร้อย เอ็กซ์ ที ครับ หกพันหกร้อย เอ็กซ์ ที ไม่แรงมาก ไม่ไอราคาไม่แรงมาก แถมความแรงแรงกว่า สามศูนย์หกศูนย์ ด้วย ผมว่าอันนี้เป็นหนึ่งในคำตอบ ส่วน power supply เหลืออยู่แล้วครับ พออัปเกรดใส่ได้เลย ไม่ต้องอะไร ซี พี ยู ไอ เจ็ด อะไรพวกนี้เอามาใส่ได้ไหมได้ครับ ไอ เจ็ด สิบเอ็ด เจ็ดร้อย อะไรพวกนี้ใส่ได้ครับ ไอ เก้า สิบเอ็ด เก้าร้อย ซื้อมาใส่ได้บอร์ดซับอยู่แล้วนะครับ บอร์ดตัวนี้จะเป็น บี ห้าหกศูนย์ ไม่ใช่ บี สี่หกศูนย์ นะทุกคน อันนี้บอร์ดตัวนี้จะออกพร้อมกับตัว Gen สิบเอ็ด เลย มันก็จะใส่ได้ทั้ง Gen สิบ และ สิบเอ็ด ถ้าใครอยากจะอัพอัพ ซี พี ยู ก็ได้ครับ แรมเหลือที่ว่าง สอง ที่ อัพเป็น สามสิบสอง ได้ครับ ซื้อ KINGSTON FURY ก็น่าจะอยู่ประมาณพันนิดๆ ผมเพิ่งขายแรมมือสองไปก็รุ่นเดียวกันเลยอะพันกว่าบาทพันร้อยประมาณนี้ก็ซื้อใส่กันได้เลยนะ ถ้าใครที่อยากจะอัพ ก็เก็บไปเรื่อยๆอัพไปเรื่อยๆ ผมว่าได้อยู่ครับ ส่วนตัวเครื่องเมนบอร์ด ซี พี ยู เอ ซี พี ยู เมนบอร์ด power ประกันยังเหลือนะครับทุกคน โอเค ยังไงก็ฝากไว้ด้วยกันสำหรับตัวนี้ เก้าพันแปดร้อย บาท สวัสดีครับ